มาอยู่กับเครื่องปริ้น Epson แอล สี่หนึ่งหกศูนย์ นะครับ อาการพวกนี้เนี่ยส่วนมากผมจะแนะนำลูกค้านะ ก็คือถ้านะครับเราไม่มีความชำนาญในการถอดหัวพิมพ์หรือถอดอุปกรณ์ในตัวเครื่องนะครับ แนะนำนะครับ ให้ยกตั้งจัดการในกรณีที่หัวนะครับ สิ่งที่เราควรทำก็คือสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวเครื่องนะครับ ผมนะเช็คดูน้ำหมึกในตัวตลับพวกนี้นะครับ หัวพิมพ์เนี่ยถ้าเราไม่มีอุปกรณ์ไม่จำเป็นต้องแกะออกมานะครับยกตัวอย่างเครื่องนี้นะครับ ถอดหัวพิมพ์ออกมานะครับ ผมอาการก็คือเครื่องเปิดไม่ติดพอเครื่องเปิดไม่ติดผมได้การได้ทำการเช็คดูนะครับ ผม นี่ครับ สายแพรมีรอยไหม้เห็นไหมครับพอสายแพรมีรอยไหม้ตรงนี้นะครับ หัวพิมพ์ก็จะเสียไปด้วยนะครับ หัวพิมพ์ก็จะช็อตด้วย พอหัวพิมพ์ช็อตมันก็จะช็อตลงบอร์ดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนจะไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนนะครับ ทั้งหัวพิมพ์ ทั้งสายแพรหัวพิมพ์แล้วก็ตัวบอร์ดนะครับ ผมถ้าเปลี่ยนทั้ง ทั้งสามอย่างนี้เนี่ยราคานะครับจะพอๆกับคือซื้อเครื่องใหม่ก็จะถูกกว่าเนาะนะครับ ผมหรือซื้อมือสองใช้ก็จะถูกกว่านะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่มีอุปกรณ์ไม่จำเป็นต้องถอดออกมาดูนะครับ บางทีเราถอดออกมาในลักษณะนี้เนี่ยเวลาเราใส่กลับเข้าไปนะครับ มันใส่ไม่เหมือนเดิม หรือบางทีมันมีรอยพับของสายแพรหรือมันมีความชื้นนะครับ เห็นไหมมันมีความชื้นหมึกมันเข้าไปโดนเนี่ยเวลาเราเปิดเครื่องมามันก็เกิดการช็อตเสียหายได้ ในลักษณะนี้เนี่ยเราก็ได้โทรแจ้งลูกค้าไปแล้วนะครับ บอกว่ามันซ่อมไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าถึงซ่อมไปราคามันก็สูงนะครับ หัวพิมพ์ก็ สองพัน กว่าบาท บอร์ดพันกว่าบาทสายแพรอีกนะครับ เบ็ดเสร็จก็สี่ สี่ห้าพันนะเครื่องนี้ไม่เหมาะกับการซ่อมนะครับ ก็แจ้งลูกค้าไปว่าซ่อมไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าถ้าซ่อมไปแล้วเนี่ยนะครับ เครื่องใหม่มันก็แค่ สามพัน กว่าบาทเองนะครับ พวก แอล สามหนึ่งสองศูนย์ อ่า พวก แอล สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ พวกนี้ราคามันไม่ได้สูงมากนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะ ถ้าใครอยากจะลองแกะก็ลองได้ แต่มันมีความเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าให้แนะนำนะครับ หัวพิมพ์ตันนะครับ ให้ล้างให้เราสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวเครื่องนะครับ หรือเช็คดูน้ำหมึกในตลับว่ามีไหมนะครับสองเช็คดูชุดปั๊มเหมือนที่ผมเคยสอนนะว่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเราเช็คทั้งหมดนี้แล้ว มันยังไม่ออกนะครับ ส่งให้ช่างนะครับ เพราะถึงเราแกะออกมานะครับ เราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีน้ำยา มันก็เท่านั้นครับ มันไม่มีประโยชน์เนาะ มันอาจจะทำให้เครื่องของเราเสียหายได้ อย่างเครื่องนี้นะครับผม